โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผม xg แปดแปด Gaming กับเกม Sweet Bonanza นะอ่า ก็วันนี้เราอยู่กันในเว็บที่มีชื่อว่า megagame Plus นะ ขอหน่อยละกัน จัดหน่อยละกันเจ๊งหนักเหลือเกินนะ ขอวัดเลย ต้องมีสักเว็บที่แตกนะ ต้องมีสักเว็บที่แตก วันนี้ Sweet Bonanza ไม่ค่อยไอ้นี่เลยเนี่ย อ้าว เปิดแรกก็มีฟรีในฟรี แต่ไม่มีรายจ่าย อ่าเอ้ย คูณร้อย เท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะ ยี่สิบสี่เค สวย เอาว่าบวกแล้ว มันจะบวก บวกอีกได้ไหม เปิดแรกก็คูณร้อยมาเลยนะ โอเค ผมบอกแล้วมันต้องมีสักเว็บแหละที่แตกอะนะ ต้องมีสักเว็บนึงแหละ <laughs> ได้เท่าไหร่อะ ผมอยากได้สักเท่าหนึ่งอะ แต่ สิบเค ก็ได้นะ รู้สึกว่าหนักเกินเก็บหน่อยก็ดีนะ สิบสอง แต่คูณร้อยมันสักครู่น่าจะแบบว่าคอมโบรายจ่ายให้เยอะกว่านี้หน่อยเนาะ คอมโบว่าคอมโบรายจ่ายมันน้อยเกินไปนะ เอ้ย ช็อตนี้ครับผมตัวคูณว่าไง ตัวคูณแตกอีกสักรอบ หกร้อยห้าสิบสองครับผมตัวคูณเท่าไหร่ นี่ถ้าช็อตนี้มีคูณร้อยนะบอกเลยว่าจัดนะ สุดจัดเลยล่ะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ ไหลปะไหลไหมอืมหกสิบคูณสิบสองไป อ่า แจ่มตั้งแต่เปิดแรกเลยฮะ ขอซื้ออีกเปิดหนึ่ง อีกเปิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเปิดนี้เจ๊งพอแล้วนะครับผม โอ้ย เจอคูณร้อยเข้าไปเดี๋ยวเนาะ สวย แต่คูณมีแค่สองเอง โอ้โห แปดสิบสี่คูณหกครับผม เฮ้ย จ่ายที่ จ่ายที่ ก็อย่างว่าแหละ ถ้าแตกแล้วไม่ควรไปต่อเนาะ ตามนั้นนะ เอ้ย ไหลปะ ถ้าไหลดี รายจ่ายดีๆนะ มีสิทธิ์แตก โอ้โห แปดสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะ คูณไปที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผม อ่า มาอยู่ครึ่งหนึ่ง มาอยู่ครึ่งหนึ่ง ได้อยู่ครึ่งหนึ่ง สวย อ่ะ แจมเนี่ย ไหล ไหลดีด้วย อีก นี่ ไหลมา ไหลมา ก๊ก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  ไหลมา ไหลมา ไม่สีชมพูลงมาละสีชมพูอะ สีชมพู นั่นแหละสวยไหลอีก เออเฮ้ยมาดีว่ะ เอาจริงมาดีว่ะแต่พอแล้ว พอแล้วนะฮะ <laughs> โอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปใหม่ๆนะวันนี้ xg88gaming ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผมไปละ พิว